สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิมิตพิศวง พบกับดิฉันอาจารย์ฟาง เรื่องราวที่จะนำเสนอท่านผู้ฟังในวันนี้ เป็นเรื่องราวของคุณลุงไสว ในเรื่องราวของผู้ที่พบประตูนรก เท่าที่เคยพูดคุย หรือได้สัมผัส อ่านศึกษากันมา ส่วนหนึ่งจะรู้สึกคล้ายๆกับความฝัน อีกส่วนหนึ่งก็บอกว่าเหมือนละเมอเดินออกไปข้างนอกห้อง เดินออกไปนอกบ้านบ้างแต่พอกลับมาก็รู้สึกไม่แน่ใจว่าที่ตัวเองพบเห็นมานั้นเป็นความฝันหรือเป็นความจริง ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเป็นไปดังนี้ในทางกลับกัน บางคนก็รู้สึกและยืนยันว่าที่เขาไปพบมานั้นเป็นเรื่องจริง บางคนถึงกับออกอาการท้าและบอกว่าเรื่องที่เขาพบเห็นทุกอย่างเป็นเรื่องจริงทั้งนั้น ซึ่งเรื่องราวแบบนี้ดิฉันไม่กล้าฟันธงใดๆทั้งสิ้น เนื่องจากตัวดิฉันเองไม่เคยพบเห็นมาด้วยตัวเอง ถ้าอะไรที่พบมาด้วยตัวเองจะสังเกตและสามารถนำมาเล่าได้เป็นฉากๆ เหมือนกับเรื่องราวที่มีคนเคยบอกว่าตนเองเคยไปเห็นประตูนรก เคยเห็นยมทูต แล้วเคยไปสวรรค์ เคยผ่านประตูสวรรค์ เขาเหล่านั้นเล่ามาอย่างไหน ดิฉันก็ว่าไปอย่างนั้น ไม่มีสิทธิ์ไปชี้แจง คนไหนพูดจริง หรือไม่จริงอะไรอย่างไร เหมือนกับเรื่องราวนี้ เป็นเรื่องราวของคุณลุงไสว อายุของท่านก็ราวแปดสิบกว่า เฉียดเฉียดเก้าสิบ แต่ท่านยังไม่หลง ไม่ลืม จำอะไรได้แม่น ท่านบอกว่าที่เป็นเช่นนั้น เพราะท่านกินกล้วยน้ำว้าทุกวัน วันละสามลูก ท่านกินมาตั้งแต่อายุสิบกว่าๆจนวันนี้แปดสิบจะเก้าสิบก็ยังไม่เลิกกิน ท่านว่าอย่างนั้น คุณลุงไสวแกเป็นช่างเก่า สมัยก่อนเคยไปทำงานร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำ ขึ้นเหนือก็ไปมาแล้วทุกจังหวัด ภาคกลางแกก็เคยไปลุยงานทั่ว คุณลุงไสวแกเล่าว่าแกเคยไปสวรรค์มาแล้ว ตอนนั้นแกป่วยหนัก เป็นไข้ป่าไปโดนมาจากทางเหนือนี่แหละ แต่โชคดีที่ตอนเป็นเป็นตอนที่แกกลับมาอยู่ที่บ้านที่นครสวรรค์แล้ว ไอ้ที่ไปโดนไปเป็นมาสองสามวันก่อน มันยังไม่มีอาการไข้ พอวันที่สามก็จับไข้ป่า อาการมันแรงมาก จับไข้หนาวสั่น ร้องครางเป็นนกฮูกเลย พอวันที่สี่ ไข้มันแรง มันไว ลุงไสวแกโดนเข้าไปจังๆ ล้มทั้งยืน ลุกแทบจะไม่ขึ้น จับไข้หัวหมุนไปหมดจับไข้หนักๆในราวสามวัน ตอนนั้นคิดว่าตนจะแย่เสียแล้ว รู้สึกไม่ดีเอาเสียเลย คิดว่าถ้าจะแย่คราวนี้ ถ้าจะตายแน่ๆ เพราะทั้งสามวัน ไข้ขึ้นสูงไม่มีลดเลย พอตกเย็นก็จับไข้หนาวสั่นครางไปหมด หนาวมันหนาวแบบเข้าถึงกระดูก สั่นกึกๆทั้งวัน หนาวจนแทบจะบ้า ทั้งๆที่อากาศข้างนอกก็ไม่ได้หนาว ผมเอาผ้าห่มมาห่มสามสี่ชั้นก็ไม่หายหนาว พอย่างวันที่ห้า วันนั้นผมเป็นหนักที่สุด หนักที่สุดของลุงไสว คือบ้านมันหมุนไปหมด ผมเวียนหัวแทบจะอาเจียน แต่ก็เพียรพยายามข่มใจ คิดว่าท่าทางคราวนี้ผมจะตายแน่ๆแล้ว ขณะที่กำลังแย่ๆอยู่นั้น ผมก็รู้สึกแปลบๆ มันแปลกตรงที่ว่าจู่ๆขณะที่ผมกำลังหนาวเย็นยะเยือก จนแทบจะขาดใจนั้น มันก็หายหนาวขึ้นมาเฉยๆ ไอ้ที่บ้านหมุนก็คลาย ปวดหัวเจ็บไข้ก็เหมือนจะทุเลาลงมาก มันเป็นไปได้ยังไง จู่ๆก็เหมือนจะหายหมดอย่างนั้น หรือว่าเราตายแล้ววะ พอคิดได้เท่านั้นก็ตกใจลุกขึ้นพรวดพราดทันทีเลย น่าแปลกที่ตอนที่ผมเป็นหนัก อย่าว่าแต่ว่าจะลุกเลย แค่พยักหน้า ผงกหัว แทบจะไม่ไหว แต่นี่พอรู้สึกว่า หรือว่าเราตายแล้ววะเท่านั้นแหละ มันก็ลุกพรวดพราดขึ้นมาเลย พอลุกขึ้นได้รู้สึกเหมือนตัวเองหายเจ็บไข้ ลุกขึ้นมานั่งกลางเตียง พลางมองไปรอบๆ สุดท้ายพอหันมาก็พบว่ามีตัวผมอีกคนหนึ่งยังนอนอยู่ที่เตียงนั้น นั่นแหละ ผมคิดว่าตัวผมที่ลุก น่าจะเป็นวิญญาณ ผมคิดได้แค่นั้นก็ปรากฏมีคนสี่คนเข้ามาในห้องผม ทั้งสี่คนนั้นหน้าตาดี นุ่งขาวมากันหมด ผมรู้เลยว่านั่นถ้าจะเป็นยมทูตมารับวิญญาณผมแน่ๆ ผมก็ถามเขาว่าพวกท่านเป็นยมทูตหรือ เขาก็ว่าไม่ใช่หรอก ผมถามว่าไม่ใช่ยมทูตแล้วเป็นอะไรล่ะ เขาว่าเป็นเทวดา ผมเห็นก็สงสัย เทวดาทำไมแต่งตัวธรรมดาจังเลย ใส่เสื้อสีขาวเนี่ยหรือ เป็นเทวดา เขาก็ว่าใช่ แต่นี่เขาเนรมิตกายให้เป็นแบบอย่างธรรมดา ถ้าไม่เชื่อจะให้ดูร่างจริงๆก็ได้ ว่าแล้วเขาก็เนรมิตกาย วูบเดียวก็เป็นชุดอย่างเทวดาที่เราเห็นกันตามวัด เขาถามว่า อ้าว ทีนี้เชื่อหรือยัง ผมว่าเชื่อแล้วเชื่อแล้ว เห็นแล้ว นี่มารับวิญญาณผมหรือ ผมตายแล้วหรือ เขาพยักหน้า พลางบอกว่า ทางนั้นเขาให้มารับ ยังไงตามพวกเขามาก็แล้วกัน พอเขาให้ลุก ผมก็ลุกลงมาจากเตียง มันน่าแปลกที่ว่า ก่อนหน้านี้ ผมลุก ลุกไม่ไหว อย่าว่าแต่ลุกเดินเลย แค่ลุกขึ้นนั่ง ผมก็เต็มทีแล้ว นี่ผมลุกอย่างสบาย เดินเหินได้คล่องแคล่ว และไม่มีทีท่าว่าจะไม่สบายหรือเป็นอะไรเลย มันรู้สึกสบายดีทุกอย่าง ร่องรอยของความเจ็บปวดหายไปหมด ผมเดินตามเขาออกมานอกห้อง น่าแปลกที่พอเลี้ยวพ้นประตูห้อง มันก็กลายเป็นกลางทุ่ง ผมงงมาก เฮ้ย นี่มันอะไรกันวะ เขาบอกว่าไม่ต้องกลัวหรอก การเดินทางของพวกเขาไม่ใช่แบบมนุษย์แล้ว ที่จะอาศัยกายเนื้อไป นี่มันกายทิพย์ จะไปไหนก็ได้ทั้งนั้น ว่าแล้วเขาก็พาผมเดินต่อไป จากท้องทุ่งกว้างนั้น ผมก็ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนแต่เดี๋ยวเดียวทุกอย่างรอบๆตัว เหมือนจะผ่านตัวผมไปอย่างรวดเร็ว มันเหมือนผมนั่งอยู่บนรถไฟ แล้วมองภาพสองข้างทางที่มันเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆนั่นแหละ ผมชักกลัว แต่เขาบอกว่าไม่ต้องกลัวจะถึงแล้ว ผมเห็นวิวมันผ่านตัวเราไปเรื่อยๆ ภูเขา แม่น้ำ ป่า บ้านคน ถนนหนทาง น้ำตก ทะเลอะไรต่อมิอะไรวิ่งผ่านผมไปอย่างรวดเร็วแทบทั้งสิ้น ไม่นานบริเวณนั้น มันก็มืดมิดไปหมด คราวนี้ผมไม่รู้แล้วว่าผมอยู่ที่ไหนหรืออะไร เพราะมันมืดมาก มืดเสียจนมองอะไรไม่เห็นเลยทีเดียว และแล้วผมก็เห็นรูที่มีแสงสีขาวสีขาวอยู่ข้างหน้า รูที่ว่านั้นใหญ่ขึ้นทุกทีทุกที จนในที่สุดก็เห็นเป็นช่องกว้างที่มีแสงสว่างสีขาวลอดออกมา คุณจะพาผมไปที่นั่นหรือ ผมถามเขาก็ว่าใช่ อีกเพียงอึดใจเดียว ผมก็ไปถึงตรงจุดที่แสงสว่างสว่างนั้น ผมจึงหยุด ผมต้องก้าวเท้าเข้าไปในแสงสีขาว ส่วนรอบๆตัวผมบริเวณโดยรอบนั้น มืดมิดไปหมด น่าแปลกที่พอพวกนั้นมาส่งผมแล้ว เขาก็ไม่ก้าวข้ามไปในประตูที่มีแสงสีขาวเขาบอกว่าข้าเข้าไปไม่ได้ คนละส่วนกัน เจ้าเข้าไปเถอะ แล้วเดินตรงไปทางนั้นแหละ เขาว่ามาอย่างนั้น ผมก็ทำตาม เพราะผมตายแล้ว ไหนๆก็ไหนๆ มาถึงแล้วยังจะกลัวอะไรอีก ถึงจะมาหรือไม่มา มันก็ต้องมาอยู่ดีนั่นแหละ ผมเดินมาเรื่อยๆ มันไม่มีอะไรในนั้นเลย มีเพียงทางสีขาวกับวิวรอบๆที่เป็นสีขาวเท่านั้น ให้ตายสิวะ นี่มันที่ไหน ผมนึก เดินไปเรื่อยๆก็ไม่พบใคร ไม่พบคนหรืออะไรทั้งนั้น มีเพียงถนนสีขาวกับวิวสีขาวรอบๆตัว มันแค่นั้นจริงๆ ผมเดินมาเรื่อยๆ ก็ตกในราวสัก สองกิโลได้ละมั้ง แต่น่าแปลกที่ผมไม่เหนื่อย ไม่เมื่อย ไม่หิว ไม่รู้สึกอะไรทั้งนั้น มันเฉยๆ จนผมเดินมาอีกสักหน่อย ผมก็พบคนเหมือนผมนี่แหละ ต่อแถวกันอยู่เป็นแถวแถว แถวหนึ่งสักสิบคน ใครเดินมาจากไหนก็มาต่อแถวตรงนั้น ผมเห็นเขาต่อแถวก็รู้สึกว่าตัวเราน่าจะไปต่อแถวกับเขาด้วย คนที่ต่อแถวอยู่ บางคนใส่ชุดสีขาว บางคนใส่ชุดใหม่ที่เพิ่งตายแบบผม ผมยืนและเดินตามแถวเขาไป ถึงพบว่าคนที่ใส่ชุดสีขาวนั้นมันมาจากการที่ว่าเขาเดินผ่านเส้นทางข้างหน้า ทางที่ว่านั้นมีรูอยู่ บางคนที่เดินผ่านรูนั้นไปได้ ถ้าเดินผ่านรูแล้วรูไม่เปิดหรือไม่ตกลงไปก็จะได้ชุดสีขาว ให้เดินกลับไปต่อแถวที่เป็นแถวยาวอยู่สุดนู้น ส่วนบางคนเดินไปแล้วก็หล่นวูบหายไปในรูพวกนั้น แล้วก็หายไปเลย ผมเห็นคนตกลงไปก็กลัวว่าตัวเองจะตกลงไปบ้าง ผมคิดว่าถ้าทางรูพวกนั้นมันจะเป็นทางไปลงนรก เพราะเราเคยได้ยินกันมานานแล้วว่าทำบาปจะตกนรกตกนรกที่คนโบราณว่า ผมคิดว่าน่าจะตกลงไปในรูนั่นแหละ นี่ตกนรกทั้งนั้น ก็คิดว่าท่าทางกูคงจะตกนรกนี่ซะละเว้ย แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะไม่มีใครคิดจะหนี ไม่มีใครคิดจะออกนอกแถว หรือไม่ปฏิบัติตามแต่อย่างใด คนมันก็เดินเข้ามาเรื่อยๆ จากที่นั่น ที่นี่ ส่วนใหญ่ใส่ชุดมาจากบ้านแบบผมนี่แหละ ผู้หญิง ผู้ชาย เด็ก แต่ไม่มีคนที่ผมรู้จักเลยสักคนเดียว แถวของผมก็ขยับไปเรื่อยๆ ผมก็เดินตาม น้อยคนที่จะร่วงลงไปในรู ส่วนใหญ่จะต้องเปลี่ยนเป็นชุดสีขาวแล้วไปต่อแถวที่ยาวลิบๆนู่นนั่นแหละ ผมเดินตามไปเรื่อยๆ ใจก็ตุ้มๆต่อมๆ กูจะโดนไหมวะ ผมเองก็ไม่รู้ แต่แปลกถ้าเป็นบนโลก หรือที่ไหนที่ไม่ใช่ที่นี่ ผมคงจะหนีไปที่อื่น หรือไม่ก็ไม่สนใจที่จะมาเข้าแถวอะไรนี่หรอก แต่ที่นี่มันแปลก ผมอยู่ที่นี่ ผมต้องมาทำตามพวกเขา ทุกคนก็ทำตาม ไม่มีใครปฏิเสธ หรือโวยวายว่าไม่ยอมแต่อย่างใด ผมเดินกระเถิบไปเรื่อยๆ คนที่อยู่ในแถวก่อนๆหน้าผม ไม่มีใครต้องร่วงลงไปในรูเลยสักคนเดียว ทุกคนเดินไปบนปากรู ราวกับมันมีกระจกกั้นอยู่อย่างนั้นแหละ อีกสองคนจะถึงตัวผมแล้ว แถวข้างๆผมก็ไม่มีใครร่วง ทางขวาก็ไม่มีใครร่วง ผมก็คิดในใจว่า เอาวะ ท่าทางกูคงไม่ร่วงลงไปหรอก ก็ไม่มีใครเขาล่วงเลยนี่ ในที่สุดผมก็เดินมาถึงคิวรอเป็นคนต่อไป คนก่อนหน้าผมเขาเดินไปแล้ว เขาก็ไม่ร่วง เดินผ่านไอ้ปากหลุมนั้นไปได้ อีกคนก็ผ่าน คราวนี้ตาผมแล้ว ผมก็เดินไปเรื่อยๆ ข้างหน้าเป็นสีขาว มีแต่ไอ้รูนั่นแหละ ที่เป็นหลุมดำมืด มองไม่เห็นกัน ถึงตรงนี้ผมแน่ใจเลยว่า นั่นน่ะ นรกแน่ๆ ผมก้าวเท้าเดินไปตามทาง จนถึงปากหลุม ก็ตัดสินใจเดินไป ก้าวแรก ก้าวที่สอง ก้าวที่สาม มันก็ไม่ร่วง แต่พอก้าวที่สี่ ผมรู้สึกได้เลยว่าพื้นมันหยุ่นหยุ่นพิกล แล้วจู่ๆพื้นที่ใสๆนั้นก็หายไป หายไปอย่างรวดเร็ว ผมก็กำลังก้าวเดินอยู่ ก้าวไปไม่ทัน มันเร็วมาก เร็วจนไม่ทันตั้งตัวเลย พอมันหายวับ ผมก็ร่วงวูบลงมาทันที ในใจคิดว่าตายแล้วกู ลงนรกจนได้ ผมเสียววูบ มันเป็นความรู้สึกที่เสียววูบ และรู้สึกว่ารอบๆตัวมันมืดมิดไปหมด ผมลืมตาแต่มองอะไรไม่เห็น หูก็ไม่ได้ยินเสียง รู้สึกว่าลมหายใจก็ติดติดขัดขัด มันก็หายใจไม่ออก ผมคิดว่าแย่แล้วตายแน่ๆ ลงได้ หายใจไม่ออก นี่มันนรกชัดๆ ความรู้สึกยังรู้สึกว่าร่วงลงมาเรื่อยๆ ความสูงไม่รู้ เพราะไม่เห็นอะไรเลย ผมรู้สึกกลัวว่าข้างล่างมันจะมีอะไร แล้วร่างที่ร่วงลงมาตามความสูงขนาดนี้ เมื่อไปถึงสุดทางมันจะเป็นอย่างไร ถ้าร่างผมกระแทกพื้น ผมจะเจ็บปวดมากไหม หรือเพราะนี่มันเป็นนรก ผมก็เลยรู้สึกอย่างนั้น ผมกลัว กลัวเสียจนไม่รู้ว่าจะพูดอย่างไร มองไม่เห็น หูไม่ได้ยิน จมูกหายใจไม่ได้ มันอึดอัด และทุรนทุรายเหลือเกิน ผมเสียววูบสุดกำลัง ทันทีที่ร่วงลงมาจนสุดทาง มันเป็นความรู้สึกเสียววูบสะดุ้งเฮือก เหมือนตกลงมาจากที่สูง ผมสะดุ้งเฮือกแล้วถอนหายใจดังโฮก ลุกขึ้นนั่งทันที แล้วผมก็ต้องแปลกใจยกใหญ่ เพราะรอบๆตัวผมมีคนมุงล้อมรอบไปหมด ท่าทางทุกคนกำลังตกอกตกใจ ที่จู่ๆผมก็ลุกพรวดขึ้นมาอย่างนั้น ท่าทางเขาแปลกใจมาก เข้ามาซักถามและพูดกับผมกันยกใหญ่ จนไม่รู้ว่าใครเป็นใคร ผมเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เมียผมบอกว่าอาการผมทรงกับทรุด จนเมื่อวานผมนิ่งไป ไม่ขยับตัว ไม่กระดิกตัว แต่ยังมีลมหายใจแผ่วๆ เขาเลยเรียกญาติตามญาติกันมาหมด หวังจะมาดูใจกันเป็นครั้งสุดท้าย แต่ปรากฏว่าผมไม่ตาย แทนที่ผมจะตาย ผมกลับฟื้นลุกขึ้นพรวดพราดขึ้นมาแบบนั้น ทุกคนต่างตกใจกันหมด ถามกันว่าเกิดอะไรขึ้น ผมเลยเล่าทุกๆอย่าง ทุกๆเรื่อง อย่างที่ผมเล่าให้ฟังนี่แหละ ทุกคนบอกว่าท่าทางผมจะไปสวรรค์มา เพราะที่ไหนจะมีแต่สีขาว และไม่มีอะไรแบบนั้น เขาว่านรกมันน่าจะเป็นสีแดง หรือดำ หรืออึมครึมมากกว่านี้ ที่ผมเห็นคงจะเป็นสวรรค์ แต่พอดีดวงของผมยังไม่ถึงคาด ก็เลยกลับมาได้ใหม่ คนอื่นๆคงตายไปแล้วจริงๆ ก็เลยต้องนุ่งชุดขาว ส่วนการต่อแถวยาวๆของคนชุดขาวนั้น เขาตีความกันว่าน่าจะเป็นการกลับมาเกิดใหม่ เพราะใครที่ตกลงไปคงจะไปเกิด หรือไม่ก็เป็นอย่างผม คือยังไม่ถึงคราวตายก็กลับมาที่ร่าง และจากนั้นผมก็ไม่เห็นอะไรอย่างนั้นอีก ผมหายป่วยอย่างเหลือเชื่อ แล้วกลับมาแข็งแรงเลยทีเดียว และนั่นก็คือเรื่องราวการไปเยือนสวรรค์ โดยผ่านทางประตูสวรรค์ ซึ่งคุณลุงไสวเล่าไว้ให้ฟังเพียงเท่านี้ หากคุณผู้ฟังชอบฟังเรื่องราวของความลี้ลับ เรื่องราวของความพิศวง อย่าลืมกดติดตามช่องนิมิตพิศวงเอาไว้ แล้วพบกันใหม่ในเรื่องหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ